นะครับเราสู้ของเราสู้ด้วยพลังใจช่วยกัน ของไทยแต่โบราณ ปกบ้านของเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เรา ที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงคู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว มีหนึ่งรอบใช่ไหม นะครับช่วยกันนะครับแล้วก็ให้วันนี้ช่วยกัน
ขอมือทุกคนหน่อยเร็วมือทุกคนอยู่ไหนมืออยู่ไหนมือหน่อยมือหน่อย
ของไทยแต่โบราณ ปก บ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เรา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงคู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว สู้ ไหม สู้ สู้สู้ไหม สู้ไหม
สู้
สวยงามมากนะคะ